สวัสดีครับจากช่อง Minimal Channel ครับ วันนี้เราจะมา review อุปกรณ์เสริมสำหรับตัวกล้อง Fuji x100vi กันนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา review นะครับว่าอุปกรณ์เสริมที่ผมใช้สำหรับตัวกล้อง Fuji x100vi เนี่ยผมใช้อะไรบ้างนะครับ ที่ผมใช้ทั้งหมดนะครับเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับที่เอาไว้ใช้สำหรับตัว Fuji x100vi ที่ทางผมเนี่ยอยากมาแนะนำเพื่อนๆนะครับไม่จำเป็นนะที่เพื่อนๆต้องไปซื้อตาม หรือว่าเพื่อนๆต้องหาใช้มาตามนะแต่อยากจะ review ให้เพื่อนๆดูว่าถ้าเราใช้อุปกรณ์เสริมตัวนี้เราจะได้ลักษณะออกมาแบบไหนนะครับสำหรับตัวกล้อง Fuji x100vi นะครับที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้นะ เพราะว่ากล้องตัวนี้มีขนาดเล็กแล้วก็เป็นกล้อง fuji ด้วย สามารถที่จะตกแต่งตัวฟิล์ม simulation ทำให้ภาพออกมาเป็นสีต่างๆนะครับมันก็เป็นกล้องตัวหนึ่งที่หลายๆ คนกำลังนิยมแล้วก็กำลังตามหานะครับในช่วงเวลานี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวกล้อง Fuji x100vi เนี่ยแต่งอะไรได้บ้างนะครับ
ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณร้าน snpmarket นะครับใครที่กำลังหาซื้อกล้องมือสองนะครับสามารถติดต่อทางร้าน snpmarket เข้าไปได้แล้วก็ต้องขอขอบคุณร้าน One Shot Camera นะครับใครที่กำลังหาอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอะแดปเตอร์ตัวกระจกกันรอยหรือตัวตั้งไฟนะครับสามารถติดต่อเข้าไปดูร้าน One Shot Camera ได้นะครับใน Shopee
ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้านะครับจะเป็นตัวของที่เอาไว้ใช้กับตัวกล้อง Fuji x100vi นะเดี๋ยวผมจะมาเริ่มตั้งแต่ตัวแรกก่อนละกัน ตัวนี้เลยที่ผมต้องมีตัวนี้นะครับเป็นตัวปุ่มนะครับ ปุ่มที่เอาไว้ใช้กับตัวกล้อง x100vi นะซึ่งตัวเนี้ยสามารถใช้กับตัวกล้อง Fuji ได้หลากหลายรุ่นนะครับเวลาที่เราจะใช้งานนะครับเราเอาตรงเนี้ยครับขันเข้าไปตรงปุ่มของตัวกล้อง Fuji เท่านั้นเองนะครับเวลาที่เราขันเข้าไปนะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับเนี่ยตรงนี้จะเป็นตัวปุ่มเขานะมันจะมีรูอยู่เราก็แค่เอาขันเข้าไปเลยนะครับแบบนี้ ข้อดีของเขาคือมันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะกดชัตเตอร์ได้อย่างถนัดมือมากขึ้นนะครับเวลาที่เราใช้งานนะเราเปิดขึ้นมาปุ๊บเวลาที่ผมจะใช้เนี่ยผมก็เพียงแค่เปิดขึ้นมานะครับเวลาเราใช้งานเราก็กดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะง่ายมากขึ้นนะครับมันจะได้ลักษณะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะเวลาเราใส่ปุ่มไปแล้วนะครับเนี่ยเวลาที่เราใส่ปุ่มไปแล้วนะครับมันจะได้ลักษณะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะเดี๋ยวเพื่อนๆเห็นใกล้ๆนะครับเนี่ยเวลาที่เรากดมันจะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับอันนี้จะเป็นชิ้นแรกนะครับที่ผมเลือกใช้สำหรับตัวกล้อง Fuji x100vi นะต่อมานะครับผมจะให้เพื่อนๆดูว่าอีกชิ้นหนึ่งคืออะไรจะเป็นตัวทัมนะครับตัวทัมเนี่ยมันจะมีอยู่สองรูปแบบนะในปัจจุบันที่ผมหาซื้อได้ในตลาดจะเป็นของ เจ เจ ซี นะครับมันจะเป็นลักษณะประมาณเนี้ยตัวของทัมนะครับจะเป็นสีดำครับกับสีเงินซึ่งตัวสีเงินเนี่ยก็น่าจะเหมาะที่สุดละสำหรับตัว body สีเงินนะครับตรงนี้เขาจะเป็นออกแบบลายหนังๆสีดำนะเวลาที่ใส่นะเดี๋ยวผมใส่ให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับคือเราก็แกะตัว hot shoe ของเก่าออกนะครับแล้วเราก็ใส่ตัวสีดำหรือสีเงินเข้าไปนะครับที่เราซื้อมา เนี่ยเวลาที่เราใส่เข้าไปนะครับ มันจะช่วยทำให้เราเนี่ยเกาะนิ้วได้ดีขึ้นนะครับ เวลาที่เราจะถ่ายนะ เนี่ยเราจับด้วยมือเดียวเราใช้นิ้วโป้งเนี่ยค้ำไว้นะครับ มันจะได้ลักษณะประมาณนี้ ถามว่าตัว thumb เนี่ยชนไหมนะครับ ตัว thumb เขาจะมีตัว รองมานะครับ บริเวณตรงนี้นะเขาจะมี gap เหลืออยู่เล็กน้อยนะครับ ตรงเนี้ยก็คือจะไม่โดน body เครื่องนะครับ ราคาทำไม่แพงนะไม่กี่ร้อยบาทนะครับ ตัวนี้ อ่าเดี๋ยวผมถอดนะครับ เดี๋ยวใส่ตัวสีเงินให้เพื่อนๆดูดีกว่า ว่าสีเงินเนี่ยใส่ออกมาแล้วหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เวลาที่เราใส่สีเงินนะครับ จะได้ลักษณะประมาณนี้เลย อ่า อันนี้คือสีเงินนะครับ ด้านหลังจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะ เนี่ย อันนี้คือด้านหลังนะครับ เวลาใส่ แล้วส่วนด้านบนนะครับ จะได้ลักษณะประมาณนี้ อันนี้คือ thumb ของ เจ เจ ซี นะครับ ที่เป็นแบบสีเงิน ต่อมานะครับ จะเป็น thumb อีกเวอร์ชันหนึ่ง thumb ตัวเนี้ยนะครับ เป็นตัวเวอร์ชันที่มีราคาสูงประมาณหนึ่งนะ ประมาณ สองพัน กว่าบาทได้ตัวนี้ จะมีลักษณะที่ว่าสามารถงอตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มีตัว body ที่ใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ เนี่ยเขาจะมีตัว body ที่ค่อนข้างหนากว่าเพื่อนนะครับ เวลาที่เราใช้งานเนี่ย หรือว่าค้ำมือนะครับ มันจะ ถนัดมากกว่านะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะว่าเป็นยังไง เนี่ยเวลาเราใส่ thumb ตัวนี้นะ เราก็ใส่เข้าไปเลย thumb ตัวนี้จะมีขนาดใหญ่กว่านะครับ เวลาที่เราใส่เข้าไปแล้ว เนี่ยมันจะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ ตัว thumb ตัวนี้ เวลาที่เราใช้งานเนี่ยมันจะ เกาะนิ้วได้ค่อนข้างเต็มกว่านะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ที่สามารถใช้งานได้ก็คือ เราสามารถเปิดอย่างนี้ได้นะครับ เพื่อให้เราเนี่ยใช้ตัวปุ่มตัวนี้ได้นะครับ แล้วเราก็ปิดอย่างนี้ได้ อ่า อันนี้ก็คือจะเป็น thumb อีกเวอร์ชันหนึ่งนะ ซึ่งผมยังไม่มีตัวสีเงินนะครับ ก็เลยเอาสีดำมาใช้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นในส่วนถัดมานะครับ ที่ผมเลือกใช้สำหรับตัวกล้อง x หนึ่งร้อย vi นะ อุปกรณ์เสริมถัดมานะครับ ที่ผมจะขาดไม่ได้เลยก็คือสายคล้องคอนะ ตัวสายของคอตัวเนี้ยผมใช้ของตัว Artisan นะ แต่ผมเอาไปแปลงมาก็คือ เนี่ยเป็นแบรนด์ของ Artisan ตอนแรกเขาไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับ เขาจะเป็นแบบ ธรรมดาเลย ผมเอาไปแปลงใส่ตัวสาย Peak Design มา ซึ่งเวลาที่เราแปลงแบบนี้มานะครับ มันทำให้เราเนี่ยเอามาใส่กับตัวที่คล้องสายที่เป็น Peak Design แบบนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ เวลาที่มาใส่เนี่ยมันก็จะคล้องเข้าไปแบบนี้เลย แบบนี้นะ แล้วเวลาที่เราถอดออกเนี่ยมันจะง่ายต่อการใช้งาน คือเวลาที่เราไม่ต้องการใช้ตัวสายเนี่ย เราก็ถอดออกได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายสายหนึ่งนะครับ ที่ผมเลือกใช้เพราะว่า ความนุ่มของสายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีแล้วมันไม่พันกันด้วย เวลาที่เก็บนะครับ มันเก็บค่อนข้างง่ายตัวนี้ครับ สายตัวนี้นะ เดี๋ยวผมแยกออกไว้ก่อนนะ ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวสายนะที่ผมเลือกใช้นะครับ ต่อมานะครับเป็น Memory Card Memory Card อ่ะ อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับใช้ Memory Card ที่เป็นตัวนี้นะที่เป็นตัวใหญ่นะครับไม่ใช้ตัวใหญ่แล้วแปลงเป็นตัวเล็กนะถ้าเราใช้ตัวใหญ่แบบนี้มันจะค่อนข้างที่จะเสถียรกว่าในการใช้งานนะเราก็เลือกความจุที่เราต้องการแล้วก็ความเร็วที่เราต้องการได้เลยนะครับเพื่อเอามาใช้ในงานต่างๆนะครับโอเคเรียบร้อยในส่วนถัดมานะครับเป็นสิ่งที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆนะเพื่อนๆทุกคนควรจะใช้และควรจะติดตั้งมันไว้นะครับเป็นตัวฟิลเตอร์หน้าเลนส์นะเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าวิธีติดตั้งตัวฟิลเตอร์หน้าเลนส์เนี่ยมันทำได้โดยวิธีไหนนะครับแล้วมันใช้อะไรบ้างนะครับในการติดตั้งเริ่มแรกสุดนะครับผมผมเนี่ยซื้อตัวนี้มาเป็นของ fuji นะครับที่เป็นเลนส์บวก hood นะครับตัวเนี้ยเป็นของ fuji แท้นะซึ่งเวลาที่เราซื้อมานะครับสิ่งที่เราจะได้เนี่ยมันจะอยู่ทางด้านนอกกล่องแล้วเดี๋ยวผมจะชี้นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกทีว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างในกล่องนะครับมันก็เป็นแค่กระเป๋ากระเป๋าผ้าเฉยๆนะถุงผ้า แล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของตัวอุปกรณ์นะที่วางอยู่บนโต๊ะสิ่งที่จะได้นะครับก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็นตัวอะแดปเตอร์นะครับที่เอาไว้แปลงใส่ กับตัว หน้ากล้องนะครับของ x หนึ่งร้อย vi นะซึ่ง x หนึ่งร้อย v เนี่ยก็ใช้แบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วในส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นตัว hood ที่เขาให้มาในกล่องนะครับ อ่าซึ่งตัวเนี้ยครับมันเอาไว้แปลงใส่หน้ากล้องนะครับแล้วมันสามารถที่จะใส่ตัวฟิลเตอร์ขนาด สี่สิบเก้า มิลเข้าไปได้ด้วยนะ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะเวลาที่เพื่อนๆได้กล้องมานะครับสิ่งที่เพื่อนๆได้มาเนี่ยตอนแรกสุดนะครับเขาจะให้แบบฝาปิดมาแบบนี้นะครับซึ่งเวลาที่เราใช้แบบฝาปิดเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ safe แล้วนะในการทำงานแต่ที่นี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเรามีฟิลเตอร์ป้องกันหน้าเลนส์ไว้ด้วยเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยป้องกันหน้าเลนส์ได้ดีมากขึ้นนะครับตรงเนี้ยนะครับของเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้เขาสามารถถอดได้นะครับเนี่ยตรงข้างบนนะ เพื่อนๆหมุนหมุนออกได้เลยนะครับ เวลาหมุนนะครับ เพื่อนๆสามารถหมุนออกได้เลยนะตรงเนี้ย เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนะ เนี่ยเพื่อนๆหมุนอย่างนี้นะครับ หมุนทวนเข็มนะครับแบบนี้ พอเราหมุนออกมาแล้วนะครับสิ่งที่เราจะได้อะเราจะได้แหวนออกมาแบบนี้นะ เนี่ยอันนี้จะเป็นแหวนที่เราหมุนออกมานะครับเพื่อนๆเก็บแหวนตัวนี้ไว้ให้ดีนะครับอย่าทำหาย แล้วต่อมานะครับให้เราเอาตัวฟิลเตอร์เนี่ยตัวนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าแบรนด์เทียบแบรนด์อื่นก็มีนะสามารถที่จะใช้งานได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตรงขอบตรงนี้มันจะสนิทไหมผมไม่แน่ใจนะหลังจากที่เพื่อนๆถอดตัวแหวนออกแล้วนะครับสิ่งต่อมานะเพื่อนๆใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับเป็นตัวอะแดปเตอร์ที่สามารถใส่ hood ได้และฟิลเตอร์ได้นะของตัว fuji นะครับที่เป็นตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับมันจะมีอยู่สองด้านนะ มันสามารถหมุนเข้าไปได้ทั้งสองด้านนะครับแต่ให้เพื่อนๆดูด้านที่เป็นด้านเรียบๆแบบนี้นะครับใส่เข้าไปเพราะว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยเขาเอาไว้ติดตั้ง hood นะพอเพื่อนๆเห็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆสามารถหมุนเข้าไปได้เลยนะครับ แบบนี้นะ หมุนเข้าไปที่ตัว หน้าเลนส์ได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวพอเพื่อนๆหมุนไปแล้วนะ มันจะได้ลักษณะออกมาแบบนี้นะครับ เนี่ยอันนี้คือมันจะชิดพอดีเลยนะครับเวลาที่เราใส่ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเอาฟิลเตอร์ สี่สิบเก้า มิลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนก็ได้นะที่เพื่อนๆมีอยู่หรือว่าเพื่อนๆชอบนะครับก็ทำการหมุนเข้าไปที่หน้าเลนส์ได้เลยนะฮะ แบบนี้นะครับ มันจะทำให้ตัวกล้องเราเนี่ยมีตัวฟิลเตอร์บังหน้าเลนส์เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีเนี้ยเราสามารถที่จะสบายใจได้แล้วว่าหน้าเลนส์ของเราเนี่ยจะไม่เป็นรอยนะ หลังจากนั้นนะครับเพื่อเสริมความดูดีขึ้นไปอีก บางคนชอบที่จะใส่ตัว hood นะ เราก็สามารถติดตั้งตัว hood เข้าไปเพิ่มได้นะครับ เป็นของที่มีมาให้ในกล่องนะปุ๊บพอเราใส่ตัว hood แล้วมันจะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ บวก thumb บวกปุ่มนะ ซึ่งตัว hood ตัวเนี้ยมันมาพร้อมกับตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ ที่สามารถใส่ตัวฟิลเตอร์เข้าไปได้เป็น สี่สิบเก้า มิลนะครับ เนี่ยตอนนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะ จะเป็นตัว x100vi บวกตัว hood บวกตัวอะแดปเตอร์นะ มันจะได้ลักษณะออกมาประมาณนี้เลย มันก็จะเป็นความสวยงามประมาณนึงเลยนะครับที่เอาไว้ใช้งานนะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ผมเลือกใช้นะ และแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับควรจะมีไว้เพราะว่าในส่วนของฟิลเตอร์เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ตัวหน้าเลนส์ของเราเนี่ยช่วยป้องกันไม่ให้เป็นรอยได้นะ เวลาที่เรามีปัญหาเกิดไปเดินชนเกิดไปเจออุบัติเหตุอะไรนะครับ มันยัง save ได้ทำให้ของของเราเนี่ยสามารถที่จะอยู่รอดปลอดภัยนะครับ ต่อมาผมมีฟิลเตอร์อีกตัวหนึ่งพอดีผมไปเจอมาในตลาดนะ เป็นฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับที่มาพร้อมกับตัวเกลียว พร้อมกับตัวกระจก ตรงนี้เลยนะครับ มีกระจกอยู่ด้านหน้านะแล้วก็เป็นเหมือนคล้ายๆ hood ในตัวนะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราแกะตัวฟิลเตอร์เก่าเลย ให้ออกมาเป็นเหลือตัวเกลียวนะครับ อย่างเดียวแบบนี้นะ เผื่อเพื่อนๆบางคนนะครับ อยากได้ hood ที่มันมีขนาดเล็กนะ เนี่ยอย่างตัวเนี้ยครับมันมีขนาดเล็กนะครับ เราสามารถที่จะหมุนเข้าไปได้เลยนะครับ แบบนี้ ทีนี้เราก็จะได้เรียบร้อยแล้วตัว hood มีขนาดเล็กมากๆ แล้วก็ มีตัวกระจกกันรอยด้านหน้าด้วยเป็นฟิลเตอร์ไปในตัวนะ อันนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้านะ เป็นฟิลเตอร์ของทาง Nisi นะครับที่มีขนาดเล็กมากๆ แล้วเป็น hood ไปได้ในตัวนะ หมุนเข้าไปได้เลยนะครับ กับตัวกล้อง x100vi นะ ลักษณะก็จะได้ประมาณนี้นะ ก็ค่อนข้างที่จะมีขนาดเล็กนิดเดียวนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะ ตอนนี้ผมใช้ตัวนี้อยู่เพราะว่ามันมีขนาดเล็กแล้วก็พกพาสะดวก แล้วก็สามารถที่จะช่วยป้องกันไม่ให้ตัวกล้องเป็นรอยได้นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นส่วนของอุปกรณ์เสริมที่ผมมีและผมเลือกหยิบจับมาใช้นะสำหรับตัวกล้อง Fuji x100vi นะครับ ยังไงแล้วเพื่อนๆลองดูไว้เป็นคลิปเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ ว่าอุปกรณ์เสริมพวกเนี้ยเหมาะสำหรับเพื่อนๆแบบไหนบ้างนะครับเผื่อเพื่อนๆอยากรู้ว่าเอ้ยที่เราจะซื้อมาเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงแล้วมันใช้งานยังไง เพื่อนๆสามารถดูได้จากคลิปนี้นะเพื่อเอาไว้ช่วยในการตัดสินใจ ยังไงแล้วฝากเพื่อนๆติดตามช่อง Minimal Channel ด้วยนะครับแล้วก็ฝากผู้สนับสนุนช่องเราด้วยนะเป็นร้าน snpmarket นะใครกำลังหาซื้อกล้องเลนส์มือสองนะไม่ว่าจะเป็น Fuji x100vi เนี่ยทางร้านก็มีนะครับเพื่อนๆลองเข้าไปดูกันได้ ยังไงแล้วฝากเพื่อนๆสนับสนุนร้านเราแล้วก็ช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ